เอาละครับ เอาละครับ เราก็อยู่ในเกม The Zombie โอเค ขอยิงก่อน The Walking Zombie เนาะ เป็นด่านกลางคืนเนาะ ก็ทำให้รู้สึกถึงความน่ากลัวขึ้นมา โอเค ผมชอบแบบนี้เลย เป็นเกมที่น่ากลัว ไปกันเลย ขอใช้ปืนนี้เนาะ มันเลย เอาซะเหนื่อย ไปที่นี่ต่อ โอเค เราเข้ามาในนี้ เข้ามาในนี้แล้ว คือมันส่ายหัว โอ้ย โอเค ได้กระสุนปืนมา 30 เก็บไม่ได้ ไป Open เหมือนให้เรากด skill check นะ สุดยอด Use V อะไรวะ เมื่อกี้เหมือนมันขึ้นอะไรสักอย่าง ให้เราไปเอาอะไรวะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน กลับไปก่อน อ๋อ เปิด เมื่อกี้มันยังเข้าตรงนี้ไม่ได้เนาะ ให้เราเปิดตรงนี้ อ๋อ เป็นทางที่เราขึ้นมา โอเค ไปขึ้นไปก่อน เหมือนมันให้เราเข้ามาเอาอะไรสักอย่าง อุ๊ย ตกใจจริงเว้ย อ๋อ เอาน้ำมัน เอาน้ำมันแล้วก็ลงไปที่เดิม ไป ไปกันเลย ผีนักเรียนเลยเนี่ย ไป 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 มีอีกไหม ไม่มี โอเค รอ เติมน้ำมัน Use อย่าบอกนะว่าเสียงดังเหมือนรถอีก เหมือนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอะไรประมาณนี้